Spectrophotometer เป็นเครื่องมือที่ใช้วัดค่าการดูดกลืนแสง ค่าการส่องผ่าน และความเข้มข้นของสารละลาย ในช่วงความยาวคลื่น สามร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นาโนเมตร ส่วนประกอบของเครื่องมือ หน้าจอ แอล ซี ดี แสดงช่วงความยาวคลื่นและค่าการดูดกลืนแสง ปุ่มเลื่อน ใช้เพื่อเลื่อนดูเมนูและป้อนค่าตัวเลข ปุ่มเลือกความยาวคลื่น ปุ่มปรับค่าการดูดกลืนแสงให้เป็นศูนย์ ปุ่มเลือกโหมดในการวิเคราะห์ ซึ่งมี สาม โหมด ได้แก่ การดูดกลืนแสง การส่องผ่าน และความเข้มข้น ปุ่ม Utility ใช้ในการตั้งค่าฟังก์ชันอื่น ๆ ปุ่ม Print สำหรับส่งข้อมูลที่แสดงในปัจจุบันไปยังเครื่องพิมพ์ที่เลือก ช่องใส่คิวเวต ลูกศรแสดงทิศทางของแสง ขั้นตอนการใช้งาน เสียบปลั๊กแล้วกดสวิตช์เปิดเครื่องที่ด้านหลังของเครื่อง ทำการอุ่นเครื่องอย่างน้อย สามสิบ นาที กดปุ่มโหมด เพื่อเลือกโหมดในการวิเคราะห์ กดปุ่มเลือกช่วงความยาวคลื่น เพื่อเลือกความยาวคลื่นที่ต้องการวัด ทำความสะอาดคิวเวตด้วยน้ำกลั่น สองถึงสาม ครั้ง กลั้วคิวเวตด้วยสารละลายที่ต้องการทำเป็น blank สองถึงสาม ครั้ง เติมสารละลาย blank ลงในคิวเวตให้มีปริมาตร สามในสี่ ของคิวเวต หากคิวเวตเปื้อนให้ซับด้วยกระดาษทิชชู่ นำคิวเวตที่บรรจุ blank ใส่ลงไปในช่องใส่คิวเวต โดยให้ด้านใสของคิวเวตไปตามทิศทางของลูกศร แล้วปิดฝา กดปุ่มปรับค่าการดูดกลืนแสงให้เป็นศูนย์ หรือค่าการส่องผ่านให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นำคิวเวตออก กลั้วด้วยสารละลายตัวอย่างที่ต้องการวัด สองถึงสาม ครั้ง นำคิวเวตที่บรรจุสารละลายตัวอย่าง ใส่ลงไปในช่องใส่คิวเวต ปิดฝา อ่านค่าที่ได้ที่แสดงบนหน้าจอ นำคิวเวตออก ปิดฝาเครื่อง แล้วทำความสะอาดคิวเวตด้วยน้ำกลั่น กดสวิตช์ปิดเครื่องที่ด้านหลังของเครื่อง และถอดปลั๊ก การเลือกใช้คิวเวต คิวเวตที่นิยมใช้มี สาม ชนิด ได้แก่ พลาสติก แก้ว และควอตซ์ ซึ่งการเลือกใช้ขึ้นอยู่กับความยาวคลื่นที่ใช้วัด และปริมาณของตัวอย่าง คิวเวตชนิดพลาสติกและแก้วใช้ได้ในความยาวคลื่นช่วง Visible ตั้งแต่ สามร้อย นาโนเมตรขึ้นไป คิวเวตชนิดควอตซ์จะใช้ได้กับความยาวคลื่นตลอดช่วง ยู วี Visible ตั้งแต่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย นาโนเมตร ข้อควรระวัง เมื่อมีการเปลี่ยนตัวอย่างที่ใช้วัดค่าการดูดกลืนแสง ควรล้างคิวเวตให้สะอาดและเช็ดให้แห้ง
กดที่ช่องใส่คิวเวตให้แน่น จนกว่าจะได้ยินเสียงช่องใส่คิวเวตเข้าที่
ห้ามใช้แปรงล้างหลอดมาทำความสะอาดคิวเวต ควรใช้ผ้าเนื้ออ่อนหรือสำลี หลีกเลี่ยงการใส่กรดแก่หรือเบสแก่ลงในคิวเวต เพราะว่าจะกัดคิวเวตทำให้ผิวคิวเวตไม่เรียบ ปริมาณตัวอย่างในคิวเวตต้องมีความสูงเพียงพอเพื่อให้ลำแสงภายในผ่านได้ หากมีฟองอากาศในตัวอย่างจะต้องไล่ฟองอากาศออก โดยการเคาะด้านล่างคิวเวตเบาๆ กับนิ้วมือ การบำรุงรักษา เมื่อใช้งานเสร็จต้องลงบันทึกการใช้งานเครื่องทุกครั้ง เมื่อใช้งานเสร็จควรคลุมเครื่องด้วยผ้าคลุมทุกครั้งเพื่อป้องกันฝุ่น ไม่ควรใช้หรือวางเครื่องมือใกล้แหล่งความชื้นหรือกลางแสงแดด เปลี่ยนหลอดทังสเตนทุก หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมง หรือ สอง ปี ทำความสะอาดตัวเครื่องด้านนอกด้วยผ้าเพื่อกำจัดฝุ่นหรือสารเคมีที่กระเด็นโดนเครื่อง เมื่อไม่ได้ใช้เครื่องเป็นเวลานาน ควรเปิดอุ่นเครื่อง อาทิตย์ละครั้ง ครั้งละ หนึ่ง ชั่วโมง